สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ แฟนช่องทีมงานมหาเฮง มหาเฮงพาม่วน เจี๊ยบ 165 Channel แล้วก็ทักทายทางเพจเฟซบุ๊กเนาะ พบพ้อกันวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ วันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2568 เป็นจังไดนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จะตามแนวทางลาวพัฒนา ก็จะสรุปให้เหมือนเดิม เอาแบบคัดๆ เน้นๆ เค็งๆ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ FC ตามของไผอยู่ สำหรับวันพุธที่ผ่านมาไปเข้าแนวทางของลาวทีเด็ด ให้มาสี่คู่เนาะ 47 74 67 76 85 58 95 59 เนาะ เข้าไปที่ 47 74 สำหรับคลิปนี้เจี๊ยบ 165 ลงให้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่อง ทุกๆ ตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จะสรุปให้เลยพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนาของเซียนขุนไก่มื้อนี้กะสำหรับเช้านี้เพิ่นกะกิ้งก้างเข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้มีโชคมีหมานำกัน เพิ่นกะคัดมาให้หน่อยเลยล่ะ สำหรับวันศุกร์นี้ มีของลาวทีเด็ดเซียนขุนไก่เนาะ แล้วก็แม่น้อยเพิ่นก็ว่าลองตามเบิ่งเนาะ แม่น้อยก็ฝากเข้ามาแล้ว แล้วก็สำหรับลาวบังเอิญ โอ้ FC เสียดายหลายว่าซั่น แอดเจี๊ยบให้ 184 มันเป็น 74 เนาะพี่น้องเนาะ FC ก็เริ่มติดตามแล้วนะคะ สำหรับลาวทีเด็ดกับลาวบังเอิญ น้อยๆ แคนๆ เอ้า ใครชอบของใครก็พิจารณาดู อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันสำหรับแนวทางเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของวันพุธที่ผ่านมาพี่น้อง เข้าของลาวทีเด็ดเพิ่น ลาวทีเด็ดนะ นี่ เข้าคู่นี่ นี่เพิ่นให้สี่คู่นะ เข้าของลาวทีเด็ด อันนี้เป็นของวันพุธพี่น้อง มีในคลิปอยู่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เจี๊ยบ 165 ลงให้แล้วนะคะ สี่คู่เหมือนเดิม จะแตกต่อไหมพี่น้อง สำหรับลาวทีเด็ดเนาะค่ะเนาะ นะ ลาวทีเด็ด แล้วก็ฉิวเฉียดนะ ฉิวเฉียด ฉิวเฉียด อันนี้ฉิวเฉียด นี่ FC เสียดาย เสียดายชุดนี้ เพิ่นตามลาวบังเอิญ <laughs> เพิ่นตามลาวบังเอิญ ออก 74 พี่น้อง อ่ะ นะคะ ไม่เป็นไรนะ ไปต่อ อ่ะ มาแล้วของลาวทีเด็ดก่อนเลยเนาะ ใครรอของลาวทีเด็ดนี่พี่น้อง มีสี่คู่คือเก่า จะแตกไหม จะแตกต่อไหม 62 63 สิมาอีกบ่พี่น้อง เอา นะคะ 62 63 อันนี้ของทีเด็ด 53 54 ก็62 26 63 36 53 35 54 45สำหรับใครที่รอของลาวทีเด็ดพิจารณาด่วนๆเลยนะพิจารณาเลยมักน้ำบ่ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะเนาะ เป็นสูตร สี่คู่เหมือนเดิมให้สี่คู่ตลอด <laughs> เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะสำหรับใครที่รอ มาไปลาวทีเด็ดนะคัดให้แล้วนะคะ6226ก็อย่าลืมกลับด้วยนะอย่าลืมกลับด้วย จะมาสี่คู่แบบนี้เลยพี่น้อง แคปภาพเลยนะคะแคปภาพเลยไปต่อไปต่อนะไปต่อของ อันนี้ของไผ่ไปไหน เมื่อคืนนี้ฝนไม่ตกเนาะทางอื่นตกบ่เมื่อคืนแต่มื้อนี้ไม่แน่วันนี้ <laughs> ตกมาหลายมื้อแล้วแต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่ตก แต่กล้องนี้ไม่เห็น กล้องนี้ กล้องอยู่คนละระดับกัน อ้าวคุณไก่ ให้ชุดตัวเดียวสองตัวมี9กับ1นะมี9กับ1ใครชอบ1ก็จับ1ใครชอบ9ก็จับ9 8 1 2 1พี่น้อง93 91ชุด3ตัวก็ให้มา2ชุด แตก3ตัวว่าพี่น้องเสี้ยนคุณไก่คุณเคยแตก3ตัวเด้ เสี้ยนคุณไก่เอ้าชัดไหมพี่น้องนะคะ193นะคะ193 172ตัววิ่งนะวิ่ง9กับ1 8 1 2 1 9 3 9 1ชุด3ตัว193 172แคปภาพ อันนี้ของเสียขุดไกล แคปภาพเลยเพื่อมีโชคมีหมานำกันผู้ใดตามเสี้ยนคุณไก่อยู่เอาง่ายๆกับ สี่คู่คือกันพี่น้องสี่คู่เน้นนะ สี่คู่เน้นเน้นนี่ 8 1 1 8 2 1 1 2 9 3 3 9 9 1 1 9 แคป1 2 3ไปต่อพี่น้องไปต่อ ไปต่อ ล่ามาคักมาดูวันนี้จะแตกไหมล่ามาคัก ฝันดีหลาย เนื้อเต็ม สะเนื้อเต็มถาดเลยพี่น้องเอา ติดเต็มแบบไหน <laughs> จะตัดแบบไหนก็ตัด แต่ว่าผู้ใดงบหน่อยก็เอาแต่ตัวท้ายมันนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดมัก 1441 ก็พิจารณามือ เอาเน้นๆ นี่มักคัก ก็จะเป็น 44 เดี๋ยวพี่น้อง 42 22 44 กันเบิ้ลกันเป่า กันเบิ้ลกันเป่าพี่น้อง กันเบิ้ลนะ 22 44 ให้บอกกันหรือว่าเป็นยัง เนาะ อ้าว นะ แคปภาพเลยของมักคัก เดี๋ยวสิว่าออกแล้วจะค่อยเห็น ให้ดูก่อนออก หนึ่ง สอง สาม แชะ ไปต่อพี่น้อง เอามาเบิ่งของแม่น้อยอีก เพิ่นว่า เอา เคยแม่น เอาลงช่องมันเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง เอาลองดู สำหรับวันศุกร์นี้เป็นแนวทางจะแตกไหม แตกบ่พี่น้อง มันก็เน้นให้อยู่ดอกพี่น้อง สำหรับแม่น้อยก็ได้ เขาคือเขา หลุดคือหลุดนะ ตัวเดียวฟัน 96 เอา 90 92 94 96 98 99 แคปภาพนะแม่น้อย เพิ่งลงช่องไป นี่เป็นครั้งที่สอง แตกไหมนะ ขอบคุณแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มีเข้ามีหลุด ก็พิจารณาดูเผื่อมีคู่ที่ถูกใจ 90 92 94 96 98 99 ขอให้เฮงให้ปังนะคะ แต่ว่าใครงบน้อยเพิ่นก็ แม่เพิ่นก็ย้ำ 96 96 อ่ะ ท้ายคลิปฝากทิ้งท้ายกับคู่เดียวหางเดียว แต่ FC นะ 803 พี่น้อง 308 ไปนี่ละ มากแบบได้กะจัดนะ สำหรับบังเอิญเม็ดเดียว รอบที่แล้ว 184 FC เสียดายหลาย นะ วันนี้ก็ 308 803 เฮงปังรวยทุกท่านนะคะ ขอบคุณแนวทางจากทุกๆเซียนเพิ่น จากทุกๆหม่องที่ทีมงานออกมาเนาะค่ะเนาะ เอามาฝากต้อนแบ่งปัน FC เฮา ขอให้เฮงให้ปังให้หมาน ใครตามของใครอยู่ก็เฮงเฮงปังปังนะคะ สำหรับคลิปนี้ จบกับคลิปของลาวบังเอิญ 308 803 หางเดียว เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ